บรรยากาศของคืนวันลอยกระทง6พฤศจิกา2557ต,ตอนนี้คืออยู่ที่เาเอ่อครับจังหวัดภูเก็ตร้านอาหารที่เรามากินคือร้าน The Beach Bar เป็นร้านอาหารของคนไทยอาหารราคาคไม่แพงกรจะเห็นกิจกรรมติดหานี้ครับ

so but no